สวัสดีครับพี่น้องหนุ่มนาโนนครับมื้อนี้ เข้าครัวนะครับ ได้เมนูแซ่บนะครับพี่น้อง คั่วหนูนะครับพี่น้องคั่วหนูนานะครับ หนูพุกนะครับพี่น้อง นะครับ เอาหนูพุกมาผัดกับเครื่องแกง ให้สุก แล้วก็ เติมน้ำใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ ซึ่งผักที่เขาจะคั่วใส่นะครับพี่น้อง ก็จะมี ผักซี่นะครับผักชีลาวนะครับพี่น้องนะ มีผักชีลาวมี ผักอีเลิศนะครับสองผักนี่ก็ปั่นได้แล้วความหอมนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ยอดกระเดาอ่อนนิดหน่อยนะครับ ยอดใบสะเดาอ่อนนิดหน่อย เพื่อเพิ่มความขมอำลำนะครับพี่น้อง ใช่ละ นี่ละปนอยู่นี่ละนะครับ นี่พี่น้อง บ่เห็นซับนะใส่หลายบ่ได้มันจะขมแห้งนะครับ ยอดสะเดาอ่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขัวหนูห้อยสุกซะก่อน ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเติมผักลงไปนะครับพี่น้องผักยุบแล้วก็เอาเลยปรุงรสแซ่บๆนะครับ ขั่วหนูครับขั่วหนูนะครับพี่น้อง ปลาก็มีแต่บ่อยากนะครับพี่น้องมื้อนี้อยากขั่วหนูนะครับหมูก็หลายแต่บ่อยากนะครับลองขั่วหนูลองเบิ่งพี่น้องเนี่ย ในตู้เย็นเฮานะครับ หมูเพียบนะครับ ปลาเพียบแต่บ่กิน กินขั่วหนูมื้อนี้ลองเมนูบ้านๆเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ในรอบหลายสิบปีที่บ่ได้กินนะครับ เนื่องจากว่าบ่มีปัญญาหา มื้อนี้บังเอิญมีผู้ซื้อให้ <laughs> ก็เลยได้หนูมาขัวนะครับพี่น้องขั่วหนูนะครับพี่น้องขั่วหนู เมนูโปรดของคนอีสานเฮานะครับ หนูถือเป็นสัตว์ป่าชนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับ ได้อยู่ป่าแล้วบ่แม่นแล่นอยู่นำหลังคาง่วงๆอยู่นี่จับลงมาขัวมาออมเลยบ่แม่นนะครับพี่น้อง ได้มาจากป่านะครับ เป็นหนูป่าที่หากินเขากิน หากไม้อยู่น้ำป่าน้ำดงเนาะบ่แม่นแล่นง่วงๆยามมื้อนี้ บ่แม่นแล่นอยู่น้ำท่อระบายน้ำนะครับบ่เอา นะครับ อ่ะ คิดว่าเป็น เมนูแซ่บเมนูนึงละเนี่ยกินห้อยๆล่ะ คันกินผ่านวิดีโอไปได้พี่น้องจะน้ำลายเฮียน้ำโลดดอกขึ้นอยากมาเนาะเพราะว่ามันหอมซะเหลือเกิน อ้ายหิวเข่าพี่น้อง อ่ะนะครับหลังจากหนูเขาสุกแล้วเขาก็จะใส่ผักลงไปที่นี่นะครับพี่น้องเนี่ย นะครับผักหลายๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืมพี่น้องใส่ผักลงไปเลย คั่วหนูพี่น้องคั่วหนู เมนูโปรดของหลายๆคนโดยเฉพาะ ลูกอีสานนะครับ คนที่เป็นลูกอีสานจะโอ้โหควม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  อ่ะเดี๋ยวหน้าตาเป็นจะได้จะมาเบิ่งเนาะขัวหนูเขาเนาะ อ่ะผ่านไปหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้พี่น้องขัวหนูเนาะขัวหนู อ่าลองซิมมึงดู อ่ะต้องเพิ่มชูรสจักหน่อยเนาะ
เออ
นะครับมีชูรสมีน้ำปลาเสริมลงใส่ดีก็
มันบ่
ว้าย
มันบ่แซ่บ
ดึงหูบ่ออกหมดแล้ว แซ่บ อ่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนบ่นี่ขัวหนู
เข้า
อ่ะสมาชิกบ่ได้สิกินขัวหนูนำนายกมือขึ้น <laughs>
เข้ากันนะ
อ่ะคลิปหน้าจังพ้อกันไหมมื้อนี้เช้าไอ้ไอ้เนี่ยก่อนล่ะหนุ่มนาโนนเข้าครัวได้ขัวหนูมาฝากพี่ฝากน้องอ่ะคลิปหน้าจังว่ากันสิขัวหยังบัดนี้